เดชหนุ่มนักศึกษาจบใหม่ ที่เพิ่งได้บรรจุและมาทำงานไกลบ้าน ได้มาทำงานที่ชุมชนแห่งหนึ่งในชนบททางภาคเหนือ ซึ่งยังมีแต่ธรรมชาติและห่างไกลความเจริญ ร่วมกับคนอื่นๆซึ่งก็คือหนุ่ม และพี่เทา ซึ่งตอนนี้เดชก็เข้ามาทำงานที่นี่ได้เกือบเดือนแล้ว ปกติ เดชจะต้องกลับบ้านพร้อมกับหนุ่มที่มีมอเตอร์ไซค์แต่เพราะวันนี้หนุ่มลากลับบ้านที่ต่างอำเภอ เลยทำให้เขาต้องเดินกลับแต่เพราะอยู่ทำเอกสารจนเลยเวลามืดค่ำ ทำให้ต้องเดินกลับมืดมืดคนเดียว แต่ระหว่างทางที่เดินนั้น เดชก็ได้เห็นว่ามีใครบางคนนั่งยองๆอยู่ที่ข้างๆคูนา พร้อมแสงไฟที่กระพริบวิบวับไปมา ทีแรกเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่ออกมาหาปลาแต่เมื่อได้เห็นใกล้ๆ ทันทีที่เห็นว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คน เดชก็รีบวิ่งกลับไปที่หมู่บ้านด้วยความตื่นตระหนกหวาดกลัวและตกใจ โนเนมให้เสียงภาษาไทย เคยได้ยินเรื่องราวของผีโพงกันบ้างไหมครับ ผีโพงเป็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านของทางภาคเหนือ ผู้ที่เป็นผีโพงเกิดจากการเล่นไสยศาสตร์และควบคุมวิชาของตัวเองไม่ได้ หรือปลูกว่านชนิดหนึ่งเรียกว่าว่านผีโพง ผู้ที่เป็นผีโพงในเวลากลางวันจะเป็นเหมือนผู้คนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ตกกลางคืนจะกลายร่างเป็นผีโพงมีจุดเด่นคือมีแสงสว่างหรือดวงไฟที่รูจมูกออกหากินจำพวกของสกรปรกขาวๆเช่นเดียวกับผีกระสือผีกระหังหรือผีปอบ เดชรีบวิ่งเข้ามาถึงในหมู่บ้านวิ่งตรงไปที่บ้านพักของตัวเองก่อนจะรีบปีนบันไดขึ้นบ้านด้วยความทุรักทุเล เฮ้ยรีบดึงบันไดขึ้นเร็วๆเร็วเข้ารีบดึงบันไดขึ้นมันมาแล้ว เมื่อหันกลับไปตามเสียงเรียกก็เห็นว่าสิ่งที่น่ากลัวนั้นวิ่งตามเขากลับมา เดชรีบไปดึงบันไดบ้านขึ้นทันที พี่เทาได้ยินเสียงก็รีบออกมาช่วยอีกแรงก่อนที่จะดึงบันไดบ้านขึ้นสำเร็จ เช้าวันต่อมาหนุ่มก็เดินทางกลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้งก่อนจะเห็นว่าชาวบ้านกำลังรวมตัวพูดคุยกันถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่เกิดขึ้น โดยที่มีเดชและพี่เทารวมอยู่ในนั้นด้วยทุกคนมีท่าทางเคร่งเครียด เออประทานโทษนะครับ คุณเดช คุณไม่เห็นหน้ามันเลยเหรอครับ
ไม่รู้เลยครับ ตอนนั้นผมตกใจกลัวมากเลยคิดแค่ว่าวิ่งกลับขึ้นบ้านมาในที่ปลอดภัยก่อน
นี่นะถ้าข้าไม่บอกให้เองรีบดึงบันไดขึ้นไปนะไม่ได้ตามเองขึ้นไปบนบ้านแน่ๆเลยทีนี้ละมึงเอ้ยมันจับมึงเป็นผีโพงเหมือนกับมันแน่ๆเลย เรื่องราวของผีโพงเริ่มกระจายไปทั่วและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก นอกจากจะหวาดกลัวกันแล้วก็กลัวว่าผีโพงจะมีเพิ่มมากขึ้นเพราะจับไม่ได้ง่ายๆว่าใครเป็น ด้วยเหตุนี้ทำให้เดชหนุ่มและพี่เทาเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการช่วยกันคิดหาทางเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ใช่งานโดยตรงแต่เพราะเดชเป็นคนที่เห็นจึงต้องถามและเอาข้อมูลจากเดชให้ได้มากที่สุด ตกลงว่า เห็นก่อนทางเข้าหมู่บ้านแน่นะพ่อคุณ
ครับ ก่อนทางเข้าห่างไม่มากเลย คืนนี้ถ้าจะจับกันจริงๆ ให้ผมไปชี้จุดบอกให้ก่อนก็ได้
งั้นเราก็ หาคนอาสาเลยแล้วกันผู้ใหญ่
แบบนี้มันจะไม่รู้แผนเราหรือไงอ่ะผีโพงนะ ถ้ามันเป็นคนในหมู่บ้าน
ข้าว่านะ ตอนมันเป็นผีเนี่ย มันคงไม่มีความคิดอะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง นึกแต่อยากจะกินอย่างเดียวแหละเชื่อ เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ ว่าแต่ คุณเทาคุณหนุ่มคุณเดชจะไปด้วยกันไหมครับ เออไปด้วยกันไหมครับไปไหม
ผมขอแค่ไปชี้จุดอย่างเดียวพอครับ ยังกลัวขนลุกบนหัวอยู่เลย
คือผมแก่แล้วนะครับ ก็คงจะไม่ไหวมั้งครับผู้ใหญ่
พรุ่งนี้ผมต้องเข้าอำเภอแต่เช้า คงจะไม่ไหวครับ
หลังจากที่รู้จุดตรงที่เดชเจอกับผีโพงแล้ว ชาวบ้านก็ต่างพากันมาดักรอและเฝ้าดู แต่เวลาผ่านไปจนดึกดื่นทุกคนก็เริ่มง่วงและเหนื่อยล้ากันมาก จนคิดว่าจะกลับแต่ยังไม่ทันที่จะได้กลับผู้ใหญ่พลก็ได้เห็นเข้ากับแสงไฟวิบวับอะไรบางอย่างใกล้ที่คูนา ในที่สุดเวลาที่รอคอยก็มาถึง ผู้ใหญ่พลและพรรคพวกก็ได้เจอเข้ากับผีโพงที่ออกมาจับปลากบเขียดกิน ทั้งหมดค่อยๆย่องไปเพราะต้องเห็นหน้าผีโพงให้ได้ จะได้รู้ว่าเป็นใคร ผู้ใหญ่พลที่เดินนำกลุ่มก็ได้เห็นหน้าของผีโพงอย่างชัดเจนแม้จะเป็นเสี้ยววิที่ผีโพงก็รู้ตัวและหันหน้ามามอง ก่อนจะถอยหนีไป เพราะพรรคพวกของผู้ใหญ่พลจู่โจม เช้าวันต่อมา ผู้ใหญ่พลและชาวบ้าน ต่างก็มารวมตัวกันที่หน้าบ้านพักของเจ้าหน้าที่ทั้งสามคน เดชหนุ่มพี่เทา ออกมาที่หน้าบ้าน ด้วยชุดที่พร้อมทำงานก็ต้องงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนคือเอ่อผมแล้วก็พรรคพวกคนอื่นๆเนี่ยนะได้เห็นหน้ามันแล้วครับ
จริงเหรอครับผู้ใหญ่ใครเหรอครับ
คุณเดชคุณไม่รู้จริงๆเหรอครับว่าใคร ก็กินนอนอยู่กับมันทุกวัน ตั้งแต่มาที่นี่ ผู้ใหญ่พูดเรื่องอะไรอ่ะ ก็พูดความจริงนะสิครับ เพราะผีโพงน่ะ มันคือไอ้หนุ่มไง ทันทีที่เดชและพี่เทาได้รู้ว่าผีโพงนั้นคือหนุ่ม ก็สร้างความตกใจให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมาก ก่อนที่ชาวบ้านและผู้ใหญ่ จะเข้ามาฉุดกระชากลากให้หนุ่มออกไปจากหมู่บ้าน
ไม่ ผมไม่ได้เป็น ผมไม่ได้เป็นผีโพงอะไรนั่นนะ
เมื่อคืนกูเห็นหน้ามึงอย่างชัดเจนขนาดนั้น จะไม่ใช่ได้ยังไงฮะ โอ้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 ยไอ้นี่นี่เฮ้ย เฮ้ย ซัดสดีไหมเนี่ย เดชและพี่เทาเห็นโอกาสจึงห้ามปรามผู้ใหญ่พลและชาวบ้านว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง เพราะหนุ่มเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่ได้รับคำสั่งให้มาทำงาน หากจะให้ย้ายออกไปก็ต้องทำตามกฎ ตามความเชื่อนั้นหากผีโพงถูกชี้ตัวได้ถูกต้องแล้ว แม้จะไม่ยอมรับ แต่วันรุ่งขึ้น ก็จะต้องตาย
หนุ่มหนุ่มยังไม่ตื่นเหรอ
โนม โนมเป็นไรหรือเปล่าอะ โนม
แปลกนะครับพี่ ป่านนี้แล้วยังไม่ตื่นเลย
นั่นสิงั้นเปิดประตูเข้าไปเลยก็แล้วกันเนี่ยพี่มีกุญแจพอดีเลย ด้วยความเป็นห่วงว่าหนุ่มจะเป็นอะไรแต่ภาพที่ทั้งสองเห็นก็สร้างความตกใจและขวัญผวาให้กับทั้งสองคนไม่น้อย นั่นคือภาพของหนุ่มที่เนื้อตัวแห้งเหี่ยวกลายเป็นผีโพงนอนตายอยู่ที่ห้องนอนทำให้สิ่งที่ทั้งสองไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อว่าหนุ่มนั้น เป็นผีโพง หนึ่งเดือนต่อมา โอ้ย โอ้ย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของผีโพงในวันนี้ ว่ากันว่าผีโพงจะไม่ทำร้ายมนุษย์ แต่ถ้าหากถูกคุกคามก็จะจู่โจมทำร้ายได้เช่นกัน ผีโพงจะตายได้เมื่อมีผู้ได้ไปพบปะกับผีโพงเข้าอย่างจัง และทักว่าผีโพงที่แท้จริงแล้วมันเป็นใคร หากผ่านพ้นมาได้หนึ่งวันแล้ว ผู้ที่เป็นผีโพงจะตายและผีโพงนั้นสามารถถ่ายทอดให้แก่กันได้ ด้วยการพ่นน้ำลาย ซึ่งจะเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าทางใด แล้วความเชื่อของทุกคนเกี่ยวกับผีโพง ใช่ อย่างที่เรา เล่าก่อนหน้านี้ หรือเปล่า <laughs>